สวัสดีครับพี่น้อง ลุงศรีพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ลุงศรีจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ พี่น้องให้พี่น้องดูนะครับ ที่ลุงศรียืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสี่แยกคลองหวะนะครับ พี่น้อง เป็นสี่แยกคลองหวะนะครับเดี๋ยวลุงศรีจะแนะนำให้นะครับ โอเคครับพี่น้อง สี่แยกคลองหวะนะครับ พี่น้องถ้าพี่น้องไปทางนี้นะครับ ไปทางนี้นะฮะไปทางปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องไปทางนี้นะครับ จะออก จะไปสนามบินนะครับ สนามบินไป สตูลไปพัทลุง ไปกรุงเทพนะครับ ไปทางนี้นะครับ ถ้าพี่น้องจะไปทางนู้นนะครับ ทางนู้นนะครับ พี่น้อง ไปสะดาวประดังเบซานะครับ ไปมาเลเซียนะครับ พี่น้อง วันนี้ลุงศรีจะไปทางนี้นะครับ จะพาพี่น้องไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ พี่น้องติดตามลุงศรีนะครับ ให้กำลังใจลุงศรีด้วยนะครับ วันนี้พามาเที่ยว พากินมาเที่ยวแถวแถว บ้านไร่นะครับบ้านไร่นะครับ พี่น้อง พี่น้องสวัสดีครับ พี่น้องตอนนี้ผมมาอยู่แถวแถวบ้านพี่น้องเลยนะครับ ผม วันนี้จะมาแถวทางรถไฟนะครับ พี่น้องบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านของพี่น้องนะครับบ้านพี่โยนะครับอ้าวสวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้พี่โยนะครับ อันนี้ พี่บอลอันนี้พี่แสงนะครับ แล้วก็พี่สำรวยนะครับไอ้ลูกๆหลานๆนะครับยินดีด้วยครับ วันนี้เรามาพากินพาเที่ยวลุงศรีนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามแล้วก็ ให้กำลังใจลุงศรีด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาถึงบ้านพี่อ่อนตากับพี่ยินดีนะครับสวัสดีครับพี่ พี่ยินวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมบ้านพี่ยินดีกับพี่อ่อนตาที่นี่นะครับ พี่อ่อนตาเป็นคนจังหวัดไหนนะครับ
ยโสธรครับ
โอ้ยจะโสห่างนะพี่น้องนะ <laughs> พี่ยินดีนะครับ พี่ยินดี
พัทลุงค่ะ
พี่ยินดีเป็นคนพัทลุงนะครับ แต่ว่าอีสานเป็นนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเราจะ สองคนนี้จะพบช่องลุงศรีพากินพาเที่ยวตลอดนะครับ พี่น้องสองคนนี้จะติดตามด้วยกันนะครับ
ค่ะ
พระองค์เจ้าค่ะเช้าวันนี้ที่เราจะเป็นพรแก่กันและ
พี่น้องกิจกรรมวัดการพระเจ้านะครับ พี่น้อง
สรรเสริญพระนามของพระองค์พระเจ้า
พี่น้องเสร็จแล้วนะครับส้มตำยายแสงนะครับ โอ้หน้าตาน่ากินมากครับพี่น้อง ช่วงนี้นะครับพี่น้องเรานมัสการพระเจ้าเสร็จแล้วนะครับในบ้านพี่เอาตาพี่ยินดีนะครับ นี่เราทำส้มตำกินกันนะครับแล้วกินข้าวด้วยกันนะครับ พี่น้องดูอาหารก่อนนะครับเอาว่าที่จะไปรีวิวร้านข้าวแกงเมื่อกี้นะครับ พี่น้อง ซื้อแกงมานะครับ แล้วก็ส้มตำนะฮะ มีพี่น้องที่มาด้วยกันนะครับมานี่กับพี่มอนพี่แสงพี่โยนะครับ พี่อ่อนตาพี่ยินดีนะครับ พี่น้องเราจะกินนะครับเชิญพี่น้องได้ทานด้วยกันครับ
พระเจ้าโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมเวลานี้ประจำวันของพระองค์
จะชำระอาหารนี้จากสารพิษใด
จากสารพิษด้วยพระบิดาเจ้าค่ะและขอพระองค์ได้อวยพรให้อาหารนี้เป็นเหตุที่เราจะเป็นอันหนึ่งเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเจริญทั้งร่างกายและจิตวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะอวยพรพระองค์เจ้าค่ะให้เราพระองค์สำนึกในพระคุณของพระองค์ทุกๆวันพระบิดาเจ้าค่ะที่เราจะไปเป็นคนเนรคุณแก่พระเจ้า
มอบอาหารนี้ให้กับ
พระเจ้ามอบการกินการดื่มนี้ไว้กับพระองค์ด้วยอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูเจ้า
อาเมนโอเคครับกินเลยครับผม ดูนะครับให้พี่ออนตาชิมนะครับพี่น้อง ลุ้นว่าพี่ออนตาชิมอะไรก่อนส้มตำว่าอะไรครับ
ส้มตำครับ
ส้มตำครับ คำเติบๆเลยเติบๆอ๋อครับ
อร่อยครับอร่อย
โอ้ย บ้านพี่ว่าอะไรครับอร่อยบ้านพี่ว่าอะไรยโส
แซ่บหลายเลย
เนี่ยสุทน
พี่น้อง ลุงศรีอยากกินส้มตำคำใหญ่ๆให้ดูนะครับ นะครับพี่น้อง
เต็มคำ
อร่อยเลย
ลำแต่ลำว่า
มันเหลือกินหนึ่ง
พี่น้องบรรยากาศ กินข้าวกันนะครับ พี่น้องจะเห็นสองคนนี้ครับพี่ยินดีกับพี่ออนตานะครับจะเป็นพระเอกนางเอกในช่องลุงศรีพากินพาเที่ยวตลอดทุกคลิปนะครับ
อร่อย
พี่โยครับพี่แสงพี่มอนและลูกหลานๆนะครับ
อร่อยอร่อย
ดูพี่น้องดูพี่น้องโอ้ยลำแต่ลำว่าเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ส้มตำ
แซ่บลีเดอร์บอก
นี่กันเทไปน้ำอยู่ไหนล่ะ
พี่น้องเรามานั่งอยู่นี่นะครับจะมี3ภาค4ภาคอยู่นะครับพี่น้อง พี่ออนตาเป็นคนยโสนะครับเป็นบ้านเซียนหลังนะครับผม FC เซียนหลังอยู่นะครับพี่น้อง พี่ยินดีอยู่พัทลุงนะครับ แต่คนนี้ครับพี่ยินดีลองเว่าอีสานให้หน่อยฟังนิดหน่อย
เป็นคนพัทลุงแต่ว่าเว่าอีสานเก่งเด้อ
นะครับ
เว่าอีสานเป็น
อีดีเด้อพี่น้อง
ด่าบ่ได้เด้อ
<laughs> ด่าบ่ได้เด้อ ดูคนเป็นสามีภรรยากันนะครับพี่น้องพี่ออนตากับพี่ยินดีนะครับ สวัสดีครับพี่น้องลุงศรีพากินพาเที่ยววันนี้ครับขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง บ้านพี่ออนตาบ้านพี่ยินดีนะครับบ้านพี่โยแล้วพี่มอนพี่แสงนะครับ อย่าลืมนะครับติดตาม ให้กำลังใจลุงศรีพากินพาเที่ยวนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
นะครับ โอเคครับ
พาเที่ยวครับพากินพาเที่ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กัน หลายๆเด้อพี่น้อง
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ